สวัสดีครับ MAYBOMESTATE ใน อี พี นี้นะครับผมจะพามาดูบ้านพูลวิลล่าชั้นเดียวนะครับที่อยู่ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่ โดยบ้านหลังนี้นะครับสร้างอยู่ที่ดิน เก้าสิบสี่ ตารางวา มี สาม ห้องนอนด้วยกัน สี่ ห้องน้ำและมาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวภายในบ้านด้วย โดยบ้านหลังนี้อยู่ใน location อยู่ในหมู่บ้านวังตาลนะครับ location ก็คือจะเป็นตัวอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ โดย location บ้านหลังนี้นะครับจะใกล้ทั้งตัวห้างสรรพสินค้าค่อนข้างจะเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นโรบินสันแมคโครห้างบิ๊กซีแล้วทำให้คุณสะดวกสบาย อย่างเช่นการซื้อของต่างๆก็สะดวกมาก และท่านใดมีบุตรหลานนะครับ แถวนี้ก็จะมีโรงเรียนค่อนข้างจะเยอะเลยว่าจะเป็นโรงเรียนเอกชน โรงเรียนนานาชาติ ให้คุณเลือกได้อย่างมากมายนะครับ เดินทางก็ประมาณสัก สิบ นาทีก็ถึงโรงเรียนต่างๆ แล้วบ้านหลังนี้นะครับจะอยู่ในหมู่บ้านที่มีความเงียบสงบนะครับ ต้นไม้ร่มรื่นเยอะมากๆเลยในหมู่บ้านวังตาล บ้านหลังนี้สร้างคือตัวหน้าบ้านเนี่ยครับจะหันหน้าทิศตะวันออกด้วยทำให้หลายๆท่านน่าจะชอบการเลือกทิศตะวันออก บริเวณของที่จอดรถลานนี้นะครับเดี๋ยวถอยไปหน่อยครับจะได้เห็นที่จอดรถเยอะๆที่จอดรถเนี่ยครับรองรับการจอดรถได้อยู่สองคันนะครับโดยจะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับจอดสองคันประตูจะได้ไม่ชนกันด้วยและเราทำเป็นคอนกรีตพิมพ์ลายนะครับอย่างสวยงาม ทางเดินนี้นะครับจะเป็นทางเดินไปสู่บริเวณสระว่ายน้ำ ของบ้านหลังนี้ครับ แต่ผมก่อนไปนี่ขอพูดแถวนี้ก่อนเนาะที่จอดรถเนี่ยครับเมื่อคุณจอดรถเรียบร้อยเนี่ยตรงนี้จะเป็นประตูไม่ใช่ประตูหลักของบ้านนะครับเป็นประตูที่ทำให้คุณสะดวกมากในการเข้าไปสู่ห้องครัวของบ้านหลังนี้เผื่อท่านใดนะครับซื้อของมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับคุณก็สามารถเปิดประตูนี้แล้วก็เก็บของก่อนได้เลยไม่ต้องเดินไปไกลด้วย ในส่วนถัดไปผมพาไปดูจะเป็นในโซนของโซนโซนของตัวสระว่ายน้ำนั่นเองครับ บ้านหลังนี้นะครับเรื่องของพื้นที่สีเขียวเนี่ยเราจะมีการตกแต่งทั้งตัวบริเวณหน้าบ้านและภายในบ้านเป็นเป็นจุดเป็นจุดแล้วกันครับเนาะการตกแต่งค่อนข้างที่จะสวยงามครับประมาณนี้อันนี้คือสวนด้านหน้าบ้านนะครับ มีพื้นที่สีเขียวการโรยหินต่างๆเนี่ยครับเราจัดเต็มเรื่องของความสวยงามแล้วทางเดินก็ยังมีไฟซ่อนด้วย คือที่บอมชอบถ่ายรีวิวบ้านนะครับในช่วงเวลาประมาณนี้คือ ลูกค้าส่วนมากจะชอบนัดดูในช่วงเช้านะครับเราก็อยากให้ท่านได้เห็นบรรยากาศในช่วงกลางคืนนะครับเผื่อท่านดูวิดีโอก่อนแล้วมาดูบ้านของจริงเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณนั่งพักริมสระครับ เราจะมี ที่นั่งอยู่ หก ที่นั่งครับ สามารถจะนั่งกินข้าวนอกบ้านบริเวณนี้ได้ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวสระนี้เป็นสระระบบน้ำเกลือครับ ที่มีอยู่ความกว้างที่ สี่จุดห้า เมตร ตัวความยาวเนี่ย เจ็ด เมตร แต่ด้วยการที่ใช้สีครับของตัวสระว่ายน้ำเขาให้เป็นสีโทนเบจอ่อนนะครับทำให้สระว่ายน้ำเนี่ยดูกว้างด้วยนะครับ แถมเราจะมาพร้อมกับหัวเจ็ต ทางด้านนี้ คือมุมนี้คุณสามารถจะนั่งได้ แล้วให้หัวเจ็ตเป่าหลังเพื่อผ่อนคลายนะครับ นี่นะครับบอมได้อยู่ข้างบนตรงระเบียงบริเวณนี้นะครับ คือตรงชั้นบนเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของระเบียงในการนั่งพักผ่อน เผื่อบางท่านอาจจะ take view ภูเขาทางด้านโน้นนะครับ หรือว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศการนั่งกินด้านล่าง โดยด้านบนนี้โครงสร้างค่อนข้างที่จะแข็งแรงครับ บอมยืนบนนี้ไม่มี ความแบบ อ่าคือค่อนข้างจะแน่นนะครับพูดตรงๆคือแน่นมาก ไม่มีคบคับคบคับเลยบนนี้แข็งแรง อันนี้ก็เป็นส่วนประตูหลักของการเข้าบ้านแล้วนะครับ ประตูหลักเนี้ยเราใส่ตัว digital lock มาให้แล้วทำให้คุณสะดวกสบายในการล็อกออกบ้านหรือการเข้าบ้านนะครับ สะดวกมากขึ้น ตรงนี้ในเมื่อคุณมาจะเจอกับโซน living area ก่อน โดยเราแถมทั้งทีวี เราแถมโซฟา ก็คือบ้านหลังนี้เราขายพร้อมการตกแต่ง มีทั้งเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า และงาน built-in ให้คุณเสร็จสรรพ คุณสามารถที่จะซื้อและเข้าอยู่อาศัยได้เลยครับ หลังโซฟาด้านนี้นะครับจะเป็นโซน dining หก ที่นั่งครับ มีการตกแต่งอย่างสวยงาม และยังเปิดเรายังเปิดช่องแสงตรงนี้นะครับ เป็นกระจกบานสไลด์เพื่อให้คุณเห็นวิวสระว่ายน้ำได้ด้วย หรือบางครั้งที่เราว่ายน้ำก็สามารถเข้าทางด้านนี้นะครับ เข้ามาเพื่อทำอะไรห้องน้ำด้านนี้ครับ นี่ห้องน้ำตรงนี้ด้วยสำหรับใช้เป็นส่วนกลาง เดี๋ยวผมพาดูห้องน้ำ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องของแรงดันน้ำนะ อ่า ว่าแรงไหม ก็ค่อนข้างจะสะเทือนสะเทือนก้นอยู่ครับ ถือว่าดี เรื่องของแอร์บ้านหลังนี้นะครับ ในบริเวณของ living นะครับ ในโซนนี้จะเป็นตัวแอร์สี่ทิศทางทางด้านนี้ ส่วนในห้องนอนเนี่ยก็จะมีแอร์ติดตั้งให้ทุกห้องนอนได้เลยด้วยนะครับเนี่ย คือทุกห้องนอนใส่แอร์หมด วันนี้ขออภัยครับค่อนข้างจะเบลอๆนิดนึง อ่ะมุมนี้เป็นมุม pantry นะครับ ที่เอาไว้นั่งเตรียมอาหาร หรือว่าบางครั้งเราต้องการ ความง่ายๆครับสบายๆก็คือตอนเช้าทำอาหารแล้วนั่งกินเลย ตรงนี้เราทำช่องแล้วก็ใส่ตู้แช่ไวน์ไว้ให้คุณด้วย เผื่อไว้แช่อะไรต่างๆ บ้านหลังนี้นะครับ ฟังก์ชันของห้องครัวเนี่ยจะมีครัวไทยทางด้านนี้นี่ ในครัวไทยนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเราใส่มาให้ครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นไมโครเวฟเตาอบ และเราใช้เป็นเตาแก๊สนะครับให้คุณนะครับไม่ใช่เตาไฟฟ้าบ้านนี้ใช้เป็นเตาแก๊สพร้อมฮูดดูดอากาศทางด้านนี้ นี่ก็จะเป็นในส่วนของซิงค์ล้างจานสองช่องและ built-in ด้านบนไว้สำหรับเก็บเครื่องปรุงนะครับทำให้ห้องครัวเนี่ยดูไม่รกด้วยเก็บเครื่องปรุงได้หลายช่องเลย ด้านล่างก็มีเผื่อไว้เก็บอ่านี่ช่องใหญ่หน่อยนะครับอาจจะเก็บถังข้าวสาร นี่ก็ช่องใหญ่ อันนี้เป็นลิ้นชัก ก็เก็บช้อนส้อมจานชามต่างๆ คือ built-in ลิ้นชักมีสองด้านเลยทางด้านนี้ และทางด้านนี้ด้วยเช่นกันนะครับ จากฟังก์ชันของห้องครัวนะครับ ประตูนี้เป็นตัวออกด้านข้างของตัวบ้านครับ ก็จะเป็นตัวเก็บ เครื่องไอ้พวกแบบว่ามุมซักล้าง แล้วก็เก็บปั๊มน้ำแทงน้ำต่างๆครับ มุมนี้จะมีคือทิศตะวันตกเนี่ยทำให้แดดส่องมาทางด้านนี้ด้วยนะครับทำคุณตักซักผ้าเสร็จก็ตากผ้ามุมนี้ได้เลยพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ เรามีทั้งเครื่องซักผ้า อันนี้เลยเครื่องอบผ้าด้วยนะครับ เราให้ครบเลย ตอนนี้เรามาสู่ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ห้องที่หนึ่งเนี่ยจะมีงาน built-in แล้วเราก็แถมเตียงขนาด king size ด้วยนะครับโดยตอนนี้ค่อนข้างที่จะนุ่มมากเลยครับ ถือว่าเยี่ยมเลย เราติดตั้งแอร์บริเวณนี้นะครับ ตำแหน่งกำลังดีเลย ไม่เป่าหน้าเราตรงๆ ไม่แบบไม่จะได้ไม่ไม่ป่วยกัน มาพร้อมกับ built-in ตู้เสื้อผ้านะครับสวอส่วนโค้ง และห้องน้ำในตัว แล้วเราติดตั้งตัว box shower ไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ box shower โอเค นี่ก็เป็น อ่ะ ก่อนจะไปจะพูดนี้ก่อน ผมเห็นจุดหนึ่งอยากอยากบอกเผื่อว่า ท่านไหนไม่ค่อยได้เปิดแอร์นอนเนาะ ห้องนอนเนี้ยครับ จะมีหน้าต่างอยู่ สาม จุดเลย คุณสามารถจะเปิดหน้าต่างเพื่อรับลม ธรรมชาติได้นะครับ มีช่องทางลมเข้าลมออกนะครับทำให้ห้องนี้คุณสามารถจะอยู่แบบเปิดพัดลมนอนก็ได้นะครับ ห้องที่สองนะครับ เดี๋ยวเชิญเข้ามาก่อนเลย ห้องนอนนี้ก็มีงาน built-in ต่างๆ หัวเตียงนะครับ มีแบบเก็บของเล็กๆน้อยๆ ตู้เสื้อผ้านะครับ นี่ เปิดตู้เสื้อผ้าดูก่อนมีอะไรบ้างเอาเก็บได้เยอะเลย เอ๊ะ ไม่ใช่ตู้เสื้อผ้ามันอ๋อตู้เสื้อผ้า นี่ไง อ๋อเขาทำเป็นอย่างนี้ โอเค ข้างบนไว้แขวนผ้า ข้างล่างไว้เก็บกางเกง เก็บอะไรแบบพับ เก็บ มุมนี้เป็นมุมแต่งหน้าครับ โต๊ะเครื่องแป้ง มี built-in และติดตั้งทีวีที่เราแถมให้เรียบร้อย และมีห้องน้ำในตัวเหมือนห้องนอนที่หนึ่งครับ ครับ ห้องนอนสุดท้ายห้องนอนที่สามนะครับ โดยไฮไลท์ของห้องไฮไลท์ของห้องนอนนี้นะครับ คือการที่คุณจะได้นอน take view สระว่ายน้ำภายในบ้านของคุณด้วย ห้องนอนนี้มีการตกแต่งลักษณะคล้ายๆเหมือนห้องที่หนึ่งนะครับ เตียงขนาด king size แต่เราแถมทีวีใหญ่กว่าห้องอื่นๆให้คุณเลยนะครับ พร้อมขาตั้งแบบเก๋ๆเท่ๆเลยนะครับ ห้องนี้ก็พื้นที่ก็ กำลังดีครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ และยังมีห้องน้ำในตัวทางด้านนี้นะครับ อ่ะอยู่นี่ก็ได้ครับ มีห้องน้ำตรงนี้ ห้องน้ำในตัว ตัวหัวก๊อกต่างๆ หรือว่าตัว rain shower เนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะครับ สีดำด้านมีความเป็น modern เดี๋ยวกลับมาดูมุมนี้อีกทีนะครับ ตู้เสื้อผ้ามา ตู้เสื้อผ้าห้องนอนนี้นะครับ จะมีอยู่สอง สองด้านนี่เลยทั้งซ้ายทั้งขวามือผมเลยนะครับ ที่มีตู้อันนี้แบบตู้ยาวๆพร้อมโอ้ห้องนี้มีตู้เสื้อผ้าใส่ไฟด้วยนะครับ นี่มีไฟ ด้านล่างก็มีลิ้นชักเก็บของได้นี่ ใส่ไฟ และมีโต๊ะเครื่องแป้งมุมนี้นะครับ อยู่ข้างๆที่นอนเลย ไหนลองอยู่มุมนู้นครับเอาไปมุมนู้นก่อน เรามาดูวิวกันเปิดเนี่ยครับคุณสามารถที่จะรับ เทควิวสระว่ายน้ำของบ้านหลังนี้ นี่ออกได้เลย แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาบรรยายสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาซื้อบ้านนะครับพูลวิลล่าชั้นเดียวนะครับ อาจจะเป็นโซนหางดงหรือว่ายังไงก็ตามเนี่ยบ้านหลังนี้อยู่ในบ้านวังตาลนะครับ บ้านนี้สร้างอยู่ที่ดิน เก้าสิบสี่ ตารางวา มีทั้งหมด สาม ห้องนอนด้วยกันนะครับ สี่ ห้องน้ำพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัว ท่านใดกำลังมองหาบ้านเพื่ออยู่อาศัยเองนะครับ หรืออาจจะเป็นบ้านหลังที่ สอง สาม สี่ หรือว่าต้องการลงทุนในจังหวัดเชียงใหม่ในการปล่อยเช่าเนี่ย location เนี้ยครับหมู่บ้านวังตาลเนี้ยก็เป็นทำเลถือว่าเป็นที่ยอดฮิตของชาวต่างชาตินะครับที่ต้องการเช่าบ้าน ในโซนละแวกนี้นะนั่นเองครับเพราะว่าด้วยความที่มีนานาชาติอะหลายๆแห่งในนี้นะครับทำให้ผู้เช่าหรือต่างชาติเนี่ยเขามองว่ามันสะดวกต่อเขานะครับเลยอยากเช่ากันค่อนข้างจะเยอะเลย และถ้าต้องการดูสถานที่จริงนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เก้า สี่ เก้า สาม สอง ครับ ถ้ามีข้อซักถามหรือว่าสงสัยตรงไหนก็สามารถจะสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใต้คอมเมนต์ของช่อง YouTube นี้ หรือจะเป็นการติดต่อทาง ไลน์ หรือโทรสอบถามก็ได้เช่นเดียวกันนะครับย้ำอีกครั้งนะครับเบอร์ ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เก้า สี่ เก้า สาม สอง ครับ และท่านนะครับชอบการรีวิวของบอมนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับ และกดติดตามช่องของเรา MAYBOMESTATE ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะมีบ้านพูลวิลล่าดีๆอย่างนี้ใหม่มาเรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณท่านมากครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ